โอ้โห แมนยู 10-11 คน ก็สวัสดีชาวช่องครับ ก็ เพิ่งดูแมนยูอาร์เซนอลในรายการ FA ครับ จบไปด้วยสกอร์ เท่าไหร่นะ 1-1 แต่ว่าเตะจุดโทษกันเนาะด้วยแมนยูก็ชนะไป โอ้โห ต้องบอกว่ามันหลายรสหลายอารมณ์มากจริงๆสำหรับเกมวันเนี้ย คือ แมนยูแบบ มาเตะในบ้านอาร์เซนอลแต่ว่าแบบ สู้ยิบตาจริงๆ ต้องบอกว่าสู้ยิบตามาก คือใจสู้จริงๆ แม้แต่วันเนี้ยข้อสังเกตเล็กๆนิดหนึ่งคือมันจะมีแบบ ช็อตหนึ่งที่ประทับใจสำหรับนักเตะแมนยูในวันเนี้ยคือ บอลกำลังจะออกสนาม ที่เขามา press แย่งนักเตะแมนยูอ่ะแมนยูยังไม่ยอมให้แบบบอลออกนอกสนามเลยอ่ะคือมันตั้งใจเล่นกันมากวันนี้ต้องพูดตรงๆขอชื่นชมเลย มาพูดถึงรูปเกมในวันนี้กัน คือ จะพูดถึงทางฝั่งแมนยูแล้วก็อาร์เซนอลนะ อ่ะ วันนี้คือ โอ้โหเล่นกันแบบว่ามันมากในหมายถึงนะรูปเกมนะ ก็ทั้งสองฝั่งคือมีโอกาสที่จะบุกและสวน พอๆกัน แต่โอกาสการจบสกอร์เนี่ยดูเหมือนฝั่งแมนยูจะมีโอกาสมากกว่าแม้เล่นในบ้านอาร์เซนอลก็ตามส่วนทางฝั่งอาร์เซนอลวันนี้คือแบบ ถ้าไม่นับลูก กาเบรียลมากันเยสยิงเข้าอ่ะนอกนั้นก็แบบยิงนกตกปลาค่อนข้างที่จะเยอะวันนี้อาร์เซนอลใช้โอกาสเปลืองค่อนข้างเรียกว่ามาก มาก เลยแหละ นักเตะก็แบบไม่คมแบบจังหวะที่มันควรเข้า ก็ยิงไม่เข้าทำไม่ได้วันเนี้ย ต้องไปพิจารณากันใหม่แล้วนะ คือทำไมถึงยิงนกตกปลากันขนาดเนี้ยไม่เข้าใจแล้วก็อาร์เซนอลก็ คือช่วงเนี้ยต้องรักษานักเตะตัวจริง หลายคน balance ให้ดีเพราะอะไร คุณยังมีลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกไหนจะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยถึงคุณจะตกรอบFA ไปก็ไม่เป็นไรแต่คุณต้องเน้นพรีเมียร์ลีกหรือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่คุณต้องการ เพราะฉะนั้นคุณยังอยู่ในเส้นทาง เนี่ยวันนี้เห็นเหมือนโอเดการ์ดไหนจะเชซุสเจ็บอีก คือคุณต้องรักษาและคงสภาพฟอร์มนักเตะให้ยังอยู่ จนกว่าจะพฤษภาเพราะฉะนั้น ถ้าไม่อยากเป๋ ก็ต้อง balance นักเตะให้ดีๆอ่ะวันนี้ ถ้าคุณขาดโอเดการ์ดไปทีมคุณเป๋นะบอกไว้ก่อน เป๋เลยนะเพราะโอเดการ์ดนี้เกมรุกคนสำคัญเลยนะถ้าขาดโอเดการ์ดไปอาร์เซนอลมิติเกมรุกนี่หายไปเยอะมากนะ และเชซุสเนี่ยเพิ่งหายเจ็บเนี่ยกลับมาเจ็บอีกแล้วเพิ่งเฉิดฉายฟอร์ม โอ้โหบาปกรรมอะไรของแกไม่เข้าใจ ก็ตั้งแต่ต้นเกมเนาะที่แมนยูแบบ เสียใบแดง วันนี้คือแมนยูก็เสียใบเหลืองใบแดงที่ไม่ควรเสียก็เสียอย่างเช่น ลูกไปเข้าแรงเข้าหนัก จนแบบว่าอาร์มไอดาโลเนาะก็เหมือนเสียบที่ไม่ควรแบบจริงๆมันไม่ควรแบบทำอย่างนั้นน่ะ ไปเล่นยากไปเล่นอะไรเงี้ยและอย่างบูโน่วันเนี้ยคือแบบ จริงๆไม่ควรเถียงกรรมการบ่อยขนาดนั้นรู้ว่าเกมวันเนี้ยมันเป็นเกมหน้าเดียวเนาะแทนที่จะแบบรักษาใบเหลืองไว้ไม่ควรที่จะแบบเสียใบเหลืองง่ายไปเถียงกรรมการจริงๆอ่ะ รู้ว่าท้ายเกมอาจจะตึงมันอาจจะต้องเสียใบเหลืองเงี้ยมันรู้สึกว่าแมนยูเนี่ยชอบเสียใบเหลืองโดยใช่เหตุอ่ะโดยที่แบบ มันไม่จำเป็นที่ควรที่จะเสียทำไมต้องเสียใบเหลืองด้วยไม่เข้าใจ แต่ถึงอย่างนั้นพี่บูโน่ฮยองวันนี้ก็โหดใช่ย่อย ก็คือมีโอกาสก็ยิงได้อะวันนี้ก็ยิงไป1ประตูเนาะบูโน่เฟอร์นันเดส เขาระดับ world class อยู่แล้วอะบูโน่เฟอร์นันเดสต้องบอกว่าเก่งจริงๆแล้ววันนี้คือต้องยอมรับเลยว่าอาโมริมคือเตรียมการมาอย่าง ดีเยี่ยมดีจริงๆ เมื่อที่ผ่านมาที่เคยเสียลูกตั้งเตะให้กับอาร์เซนอลถึง2ลูกใช่ไหมที่เตะในเกมพรีเมียร์ลีกมาก่อนอาโมริมก็เหมือนจะได้รับบทเรียนจากครั้งนั้นแล้วมาแก้ไขในครั้งนี้ถือว่า ทำได้ดีมากเพราะแมนยูยันอาร์เซนอลอยู่ยัน120นาทีด้วย10คนและลูกตั้งเตะก็ไม่เสียประตูด้วยวันเนี้ยต้องบอกว่าทำได้ดีมาก ส่วน ทางฝั่งแฮร์รี่แม็กไวร์วันเนี้ยต้องพูดตามตรงว่า ถ้าไม่นับลูกเสียลูกโทษนะ วันนี้แฮร์รี่แม็กไวร์ทำหน้าที่ตัวเองได้อย่างดีดีมากๆเลยแหละ เป็นรอง MVP ก็แค่แบบบายินดีเนาะเดี๋ยวจะพูดถึงบายินดีทีหลัง ส่วนบายินดีวันนี้คือถ้าจะไม่พูดถึงคงไม่ได้เพราะเป็นพระเอกของ งานวันนี้เลยโอนาน่าคุณโอนาน่านะครับถ้าคุณไม่ตั้งใจเล่นนะคุณเตรียมตกงานได้เลย วันนี้คือถ้าจะบอกว่าแมนยูผ่านเข้ารอบมาได้นี่เพราะใครส่วนหนึ่งเพราะบายินดีเลยคือ key man คนสำคัญที่พาแมนยูผ่านเข้ารอบวันนี้ไปได้เนาะ คือไม่คิดว่าจะเซฟลูกสำคัญได้เยอะขนาดเนี้ยต้องบอกว่าบายินดีเล่นเซฟมากวันนี้เซฟทั้งลูกโทษโอริกาเซฟทั้งจุดโทษได้ จากไคฮาแวตเนาะลูกโทษไหนจะเซฟลูกสำคัญที่เดแคนไรท์ยิงผ่านไป ก็เซฟได้คือวันนี้เซฟลูกสำคัญได้เยอะมากอะจริงๆแมนยูควรเสียไปหลายประตูละถ้าไม่ได้วันนี้ถ้าไม่ได้แบบบายินดีอะ ก็ถือว่าแมนยูวันนี้ต้องบอกว่ามากับดวงด้วยจริงๆนะ คือต้องบอกว่าวันนี้คือแม้แต่ทีมเชียร์ก็ขนกันมาเชียร์ที่บ้านอาร์เซนอลกันโอ้ยไม่รู้กี่พันกว่าคนเสียงดังกระหึ่มมากแฟนแมนยูอ่ะ ก็นั่นแหละก็จะมาสรุปภาพรวมเลยแล้วกันคือวันนี้คือเป็นเกมที่ประทับใจสำหรับคนที่ไม่ได้เชียร์ทั้งสองทีมมาดูแล้วมันรู้สึก สนุกอ่ะ มันแบบเป็นเกมที่ไม่ได้น่าเบื่อขนาดนั้นครบรสหลากหลายอารมณ์ แล้วก็รู้สึกว่าอาร์เซนอลน่ะใช้โอกาสเปลืองไปจริงๆตรงไหนควรปรับก็ควรปรับ คือไคฮาแวร์ตวันนี้คือต้องไปพัฒนาตัวเองใหม่แล้วเรื่องความคมนี่คือไม่ได้เลย ยิงเปลืองและยิงจุดโทษพลาดอีกวันเนี้ย ส่วนแมนยูนี่คือต้องปรบมือให้จริงๆวันนี้คือตั้งใจเล่นมากเล่นนอกบ้านไม่ใช่บ้านตัวเองด้วยนะ เล่นได้อย่างกับโอ้โหเป็นเจ้าของบ้านน่ะเล่นแบบ ดีจริงๆวันเนี้ยแมนยู10 คนต่อ11 คนเล่นได้ขนาดนี้แล้วมาเอาชนะในบ้านเขาได้ด้วยอะไรเงี้ยโอ้โหไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดละสำหรับแมนยูเนาะคุณสมควรที่จะชนะ ดีละ อ้อก่อนปิดคลิปก็ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงก็ตอนนี้ผู้ติดตามแล้วก็ประมาณสัก35 คนได้ละมั้งก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามกันนะครับก็หวังว่าอนาคตก็จะช่องก็จะโตขึ้นไปยิ่งๆกว่านี้ก็จะพยายามพัฒนาคอนเทนต์ให้มันดียิ่งขึ้นไปเนาะ ก็ตั้งเป้าว่าถ้าถึงครบ 1,000 ซับเมื่อไหร่ก็จะแจกเสื้อ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนาะ แต่ค่อยมาสุ่มแจกกันแต่ให้มันถึงพันซะก่อนก็จะมาสุ่มแจก follower เนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทั้งใน TikTok แล้วก็ใน YouTube ด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยทั้งช่องทาง TikTok และ YouTube คือชื่อเดียวกันเลยนะก็ ฝากด้วยนะครับฝากช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเลยนะเดี๋ยวจะไปดูคู่มาดริดบาร์ซ่าต่อคืนนี้เดี๋ยวก็จะมาลงคลิปมาดริดบาร์ซ่าต่อเช่นกัน ยังไงก็มาดูเป็นเพื่อนกันนะครับเจอกันยาวๆทั้งปีปีนี้เจอกัน